ท่านผู้ชมครับในช่วง Golf Star อาทิตย์นี้นะครับ ผมมีหลานอยู่คนหนึ่ง ผมต้องการตามตัวมาดูด้วยมาดูตัวที่นี่เลย เพราะว่าเขาอยู่ลำปางทำไมต้องตามตัวมาดู ไปชนะที่ต่างประเทศมาเลยนะโปรพา
อืม ใช่ครับ
เอาเป็นว่าหลานเนี่ยอายุ 8-9 ขวบเนี่ยนะครับว่าเก่งขนาดนี้เนี่ยนะแล้วรักกีฬากอล์ฟได้ยังไงนะครับ เรามีโปรโนตนะครับแล้วก็หลานโอชิสวัสดี
ครับ ครับ
ฟูจิสวัสดีครับสวัสดีครับ
ใช่
สวัสดีครับสวัสดีครับอาครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีด้วยสวัสดี
ครับพี่พาครับ
ครับสวัสดีครับ
ผู้ชมด้วยฟูจิ
สวัสดีครับ
คือฟูจินี่ครับอาจจะตื่นเต้นนิดนึงแต่เวลาตีกอล์ฟไม่ตื่นเต้นนะผมบอกก่อน
อ่า
ชนะอย่างเดียวเพราะในนี้เป็นปึก
ชนะไม่สนใจไม่มีตื่นเต้น <laughs> มาเป็นแน่นเลยเอาเป็นโปรไฟล์เนี่ย ชนะไม่รู้กี่รายการ
เห็นว่าปุกพาเคยเห็นมาตั้งแต่เล็กๆใช่ป่ะ
โอ้ตั้งแต่ยังอยู่ในท้องเลยนะครับ
เฮ้ย
เห็นตั้งแต่เด็ก
เพราะว่าคุณพ่อนี่เห็นบอกว่ามันเป็นโปรกอล์ฟด้วยป่ะ
ๆใช่คุณพ่อนี่เล่นกอล์ฟเก่งมากแล้วก็ติดทีมชาติด้วยเล่นอาชีพด้วย ไม่ธรรมดาเอาเป็นบ้านนี้นี่นักกอล์ฟ
ฟูจิกล้องตัวนั้นครับชื่ออะไรแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อฟูจิครับ เรียนโรงเรียนแคนเบอรี่แล้ว8 ขวบ
อืม
อืม
เกรดอะไรละ
เกรด3ครับ
เกรด 3เดี๋ยวก่อนฟูจิอ่ะแล้วนา
เกรดสาม
นักขพัฒน์
ชื่อและนามสกุลอะไร
อ่า
ชื่อ
ณคภัส เกื้อหนุน
โอ
นะครับพัดเกื้อหนุน
้
นะ
ตระกูลใหญ่นะที่ลำปางนะเกื้อหนุนเนี่ย
ใช่ใช่ครับ
นะโอ้โหเรื่องว่า
แล้วแหม่คุณพี่ฮะช่วยแนะนำตัวเลยคุณพี่มาไงฮะนี่แข่ง
ครับโปรโอ๊ตนี่แหละคุณหน้าคุณตาครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับผมโปรโนตครับสุธีพงศาโรจน์ครับก็เป็นหน้าที่คอย coaching ให้เขาครับพี่พา
อ๋ออันนี้ไม่ต้องบอกแล้วฮะผมว่าถ้ามาอย่างนี้ก็
ครับ ฮะ
<laughs> ไม่ใช่คุณพ่อน้องแน่นอน
<laughs>
<laughs> ก็เป็นผลผลิตของโปรโนตอีกหนึ่งคนสำหรับ
ครับ
นักกอล์ฟเยาวชน
ครับ
ผลงานยอดเยี่ยมจากที่เราดู ผลงานมาตลอด
ครับพี่
ฟูจิ
มา
ทำไมไม่เล่นกีฬาอื่นคุณพ่อคุณแม่บังคับให้เล่นกีฬานี้ทำไมไม่เล่นกีฬาอื่นอยากว่ายน้ำเตะบอลหรืออะไรก็แล้วแต่เปล่าครับทำไมไม่เล่นกีฬาอื่นครับ
เพราะว่าชอบเล่นกอล์ฟมากกว่ากีฬาอื่น
อ๋อนี่ฟังแล้วนี่คุณพ่อ
เออ
ชื่นใจเลยนะนี่คุณพ่ออยู่หลังกล้องนี่สงสัยจะยิ้มไม่หุบอ่ะ
เดี๋ยวชอบเพราะอะไรถามจริงอันนี้ถามจริงๆเลย เวลาไปเล่นแล้วชนะมาได้ตังค์ชอบตรงนั้นใช่ไหม
ใช่
นี่ไง
<laughs>
เนี่ยเขาสนุก
เป็นการ ฝึกมือที่ดีก็สมมุติถ้าตีดีก็ต้องมีเงินรางวัลเหมือนกันพอโตขึ้นเล่นในระดับอาชีพเราก็จะได้เงินรางวัลเยอะๆไง
ฮะ อันนี้สร้างอาชีพตั้งแต่อายุ8 ขวบนะ
ถูกต้องถูกต้องเป็นการสร้างอาชีพที่ถูกต้อง
จะถูกไหมเนี่ย ใครให้มากใครให้มากที่สุดคุณตาคุณยายอะไรคุณปู่คุณย่าใคร ให้มากที่สุดครับ
อากงครับ
อากง
โอ้โห
ชนะรายการใหญ่มาครั้งที่แล้วได้เท่าไหร่ จำได้ไหม
ประมาณ100,000ครับ
เดี๋ยวท่านผู้ชมผม
<laughs> ปิดรายการเลย
ปิดเซ็นเซอร์ก่อนเซ็นเซอร์เพราะว่าโอ้โหเดี๋ยวบ้านอื่นเอาด้วยไง100,000นะเราตัดตรงนี้ไปเลยแล้วกัน
ครับ นะ
ตัดตรงนี้ไปเลยแล้วกัน
แหม
นะครับ
ไม่กล้าถามต่อเลย
ไม่ได้ถามต่อเพราะ
เพราะว่ารวมนี่ทั้งแผงนี่สองปึ้งนี่
ไม่ใช่ เดี๋ยวบ้านอื่นลูกไปแข่งชนะมาทำไมมันได้1,000รู้ โอ้โหสุดยอดที่โรงเรียนรู้ไหมครับว่าเราเล่นกอล์ฟเก่ง
รู้ครับ
ทำไมเขารู้
เพราะว่า เราไปบอกเขาครับ
เพราะเราบอกเขา
<laughs> ถูกต้อง
คือจริงๆนะผมพูดกันเสมอเลยนะเพื่อเก่งนะเราต้องแสดงเลยโชว์เลย ทุกครั้งที่ชนะเดินถือถ้วยอุ้มไปเลยวันจันทร์สมมติวันจันทร์ไปเรียนหนังสือนะ กระเป๋านักเรียนไม่ต้องเอาไป คุณครูถามบอกว่า กระเป๋านักเรียนอยู่ไหนอ่ะนี่ ถ้วยรางวัลโอเคไหม
อ่า
ไม่ได้นะครับสมัยนี้เนี่ย กีฬากอล์ฟเนี่ยถือว่าเป็นกีฬาที่สร้าง ชื่อเสียงอ่ะไม่ใช่แค่ประเทศชาติโรงเรียนสถาบันมหาวิทยาลัย
อืม
เดี๋ยวกลับมาที่ฟูจิโอเค
อืม
เราแค่เกิน
ครับ
เห็นแววยังไงโปรเห็นแววยังไง
จริงฟูจิเนี่ยเริ่มเล่นกอล์ฟตอนอายุกี่ขวบฟูจิจำได้ไหม
6 ขวบ
6 ขวบครับ2 ปีครึ่งเอง
อืมนี่ถือว่าเร็วนะเพราะจริงๆพี่ก็คุยกับคุณพ่อเขา
2 ปีครึ่งเอง ครับ
คุยกับน้องหนึ่งนะว่าเอ๊ะเริ่มเล่นกอล์ฟมาตอนนั้นหนึ่งก็ตีไปเรื่อยๆก็ยังไม่ได้ตั้งใจไม่ได้จริงจังอะไรแต่คำว่าไม่จริงจังของพ่อเนี่ย
ครับพี่ โอ้โห
รู้สึกว่าชุดใหญ่ไม่ว่าที่บ้านเนี่ยเห็นจะมี
โอ
กรีนซ้อม chip putt มีห้อง simulator
้ ทุกครั้งที่ฟูจิมาเรียนเนี่ยจะ
ครับ
มีของใหม่เสมอในถุงกอล์ฟของเขา
อ่ะ
บางทีเจ้าตัวไม่รู้เรื่องด้วย
เออ
พ่อ
ของใหม่คืออะไรขนมหรืออะไร
ยังไงอย่างเช่น
เดี๋ยวมีก้านใหม่เดี๋ยวพัตเตอร์ใหม่พัตเตอร์เนี่ย เปลี่ยนก้านตลอดมีของใหม่ทุกอาทิตย์เนาะ
เออ <laughs>
พ่ออยากได้เอง
อันนี้คือความสุขของพ่อนะ
เลย
ใช่ใช่ใช่
อันนี้พี่ว่า
เอา
ใช่พี่ประมาณนั้น
นะอันนี้คือความสุขของพ่อ
ส่งไป พ่อก็อยากได้เอง
ประมาณพ่อไปทำอะไรดูอย่างเอ๊ะอะไรดีทำให้ลูกตีไกลขึ้น
อืม อื
นะครับ
นี่
ม
ส่งเสริม
ทีมชาติเก่านะคุณพ่อเนี่ย
อืม
ใช่ครับ
ไม่ใช่มาด้วยฟลุกนะ
ใช่ใช่
อ่ะ
แล้วยังไงแล้วเห็นแววอย่างที่อากางถาม
จริงๆฟูจิเนี่ยเป็นเด็กที่ผมว่าโฟกัสดี คือเขาอยู่ในโซนของเขาตอนที่เขาซ้อมหรือเขาอะไรเนี่ยเขาก็จะมีหน้าที่ของเขาทำให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปเล่นอย่างอื่น ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับนี่นะแล้วก็ประกอบกับที่บ้านเนี่ย
อืมอืม
เขาค่อนข้างจะสนับสนุนเต็มที่ให้การบ้านอะไรไปก็ทำสื่อสารกับพ่อตลอดว่าสวิงเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ทำอะไรกันต่อมันก็ต่อยอดได้ง่ายครับที่จะพัฒนากับตัวนักกีฬาไปในทีมเดียวกันกับทางผู้ปกครองผมว่าแบบนี้ทำงานง่ายสนุก
สนุกสิ
อืม
นะครับ
เพราะอีกหน่อยเกิดไปชนะเคย อยากชนะแบบอย่างแม็กกิลรอยไหม รู้จักไหม
ครับ
ชนะปั๊บนะพ่อไม่ต้องทำงานเลยพ่อแม่เฮ้ยสบายเลยมีหน้าถึงสนับสนุนตอนนี้ไงถึงสนับสนุนตอนนี้แต่คราวนี้เรายังผมเรียนนิดนึงเวลาคุยกับหลานๆพวก 8-9 ขวบเนี่ยผมไม่ได้คาดหวังเลยเขาจะจากไป
ครับ
ถึงระดับไหนแต่เดี๋ยวเชื่อไหมผมจะถามคำเดียวว่า ต่อไปเนี่ยอยากทำอาชีพอะไรเล่นแบบไหนแล้วทุกคนจะตอบเหมือนกันหมดเลยเด็กๆที่เล่นกอล์ฟเนี่ยจะมีความที่ มาชัวร์เร็วกว่าเพื่อนแล้วก็มีเป้าหมายที่ชัดเจน
อืม
ฟูจิโตขึ้นอยากเป็นอะไร
อยากเป็นนักกอล์ฟครับ
อยากเป็นนักกอล์ฟ ทำไมอยากเป็นนักกอล์ฟครับ สนุกนะ
สนุก
เล่นยังไม่ทันไรได้ตังค์เลยไม่บอกจำนวนแล้วอันนี้บอกไม่ได้แล้วบ้านอื่นเขามันเจ๊งหมดเลย
ในฐานะที่จะเป็นนักกอล์ฟอาชีพแล้วฟูจิชอบนักกอล์ฟอาชีพคนไหนครับ ไอดอลของฟูจิ
ชื่อ
ชื่อ
แม็กรอยชอบไหม
อืม
ชอบครับ
ตีไกลนะจนสู้สกอตตี้เชฟเลอร์ได้เชฟเลอร์รู้จักไหม
อืม
หมายเลขหนึ่งของโลกชอบไหม
ชอบ
ชอบใครมากกว่ากันครับสองคนนี้
สกอตตี้ชาเปลเลอร์
โอ
โอ้โห
้ นี่ชัดเจนอย่างนี้แปลว่า
หมายเลขหนึ่งของโลกใครก็ชอบเก่งจริงนะ
เองไหมครับ ถ้ามองฟูจิถ้าสมมุติในกอล์ฟเนี่ย drive chip putt ฟูจิชอบอะไรมากที่สุด
Drive
ชอบ drive อะครับฟูจิได้ drive ไกลไหม
ไกลครับ
โอ้โห
โอ้เป็นไงพี่
เดี๋ยวก่อนตอบกล้าตอบเลยนะ
<laughs>
โอ้โหเก่งมากตอบชัดเจน
ตอบอ่ะบอกได้เลยว่า drive นี่นะปุ้งไปเนี่ยลูกไปหยุดที่ระยะประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ200ครับ
8 ขวบนะครับ200นี่8 ขวบเลยฮะ ถือว่าไกลมากถือว่าไกลเลยถือว่าไกลไหมเวลา
ไกลครับเขาค่อนข้างจะ outstanding ในรุ่นเลยครับ ตีไกลมาก
สงสัย challenge เขายังไงเนี่ยเอาเป็นว่า train แบบสบายๆเราคงไม่ได้ไปเน้นอะไร
อืม
ครับ
เต็มที่ใช่ไหมฮะเจอ
ใช่ครับมาก็แค่ คือฟูจิเนี่ยอยู่ลำปางอยู่แล้วก็จะขับรถมาเรียนเพราะผมอยู่เชียงใหม่ก็จะขับมาเรียนแค่เสาร์อาทิตย์
เออ ชั่วโมงกว่าๆขับรถ
ใช่ครับแต่บางทีพ่อก็ มาทิ้งไว้ที่ academy ก็ไปออกรอบกันที่อัลพาย เชียงใหม่อะไรเงี้ยครับก็ไปตีกอล์ฟกัน9หลุม18หลุมอะไรเงี้ยครับแล้วก็
อืม
drive chip putt ต่อตามแบบฝึกหัดที่เราเซตไว้ให้เขาเงี้ยมีเพื่อนๆพี่ๆอยู่บ้างที่อัลพายเป็นกลุ่มกันเวลาไปซ้อมครับ
เขาทีมชาติเขาสอนไม่ได้ไงต้องมาพึ่งโปรอ่ะ
อืม
บางทีเขาทะเลาะกันพ่อลูก
<laughs> อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ กอล์ฟเนี่ยเขาบอกคล้ายๆสอนขับรถอ่ะ
<laughs>
อืม
ห้ามสอนภรรยาและลูก
อืม
ให้คำแนะนำได้นะสอนให้คำแนะนำได้แล้วสอนมากเถียงเลยไง
ครับ อืม
เถียงไงพ่อยังไม่ชนะเลยอ่ะหนูชนะมาแล้ว
อ่า
อ๋อ
คราวนี้เหนื่อยแล้ว แล้วคราวนี้เนี่ย2 ปีครึ่งถึงปีกว่าๆเนี่ยทำไมเก่งเร็วนะทำไมเก่งเร็ว
ครับ
คือวันๆนี่นั่งซ้อมยังไงเอางี้ดีกว่าแบบเด็กๆสบายๆนะฮะวันธรรมดาซ้อมยังไงตื่นเช้าซ้อมนิดหน่อยมีห้องเขาบอกมีห้องซ้อมอะไรต่างๆเอาตอนเช้าตอนก่อนไปเรียนหรือหลังเรียน
อืม
ก่อนไปเรียนกับ หลังเรียนเสร็จ
เฮ้ย ก่อนไปเรียนซ้อมอะไรเดี๋ยวก่อน
ซ้อม โอ้โห
ซ้อมชิปพัต
ก่อนไปเรียนซ้อมชิปพัตก่อนไปเรียนด้วยเหรอครับ
เพราะว่าเห็นได้ข่าวว่าที่บ้านสนามใหญ่ใช่ไหมซ้อมที่บ้านหรือไปที่สนามครับ
โอ้
ที่บ้านครับ
คราวนี้เราเห็นพัฒนาการผมเชื่อว่าเร็วมากนะฮะเพราะว่ามีทั้งคุณพ่อเป็นทีมชาติมีที่ให้ซ้อมขอโทษยังไม่จบหรือพูดข้ามตอนเช้าซ้อมชิปแล้วก็ไปโรงเรียน
ครับ
การบ้านทำเสร็จยังอ่ะ
ยังไม่เสร็จ
<laughs> อันนี้มาถามตรงๆมีอะไรหรือเปล่าชิปพัดก่อนการบ้านเดี๋ยวไว้ที่หลังเหมือนไทเกอร์ไงตอนเรียนสแตนฟอร์ด
อืม กลับมาที่ฟูจิแล้วฟูจิอาทิตย์หนึ่งออกรอบกี่วันครับ
ประมาณ1วันครับ
1วันใช่ไหมครับเป็นวันหยุดใช่ไหมครับส่วนใหญ่ไปออกที่สนามไหนครับ
เอาพายครับ
อัลพาย
อื ม
สกอร์ดีสุดที่อัลพายจำได้ไหม
ประมาณ-6ครับ
ประมาณ-6
-6นี่แข่งเล่นกี่วันฮะ
ฮะวันเดียวเนี่ยแหละ
ดีดิ วันเดียวนี่เหรอ
วันเดียว-6โอ้โหไม่ธรรมดา
เวรกรรม
มากสุดในวันหนึ่งมีกี่เบอร์ดี้ครับฟูจิจำได้ไหมครับ
ประมาณ7ครับ
18หลุม7เบอร์ดี้ โอ้โหไม่ธรรมดา เห็นพัฒนาการของฟูจิถ้าเทียบในช่วง6ขวบครึ่งใน2ปีครึ่งเนี่ย เรียกว่ามีการพัฒนาเร็วไหมครับ
เร็วมากพี่เร็วจน เราดูเฮ้ย ลูก drive เนี่ยจุดเด่นของเขาคือเขา drive ไกลมากๆผมว่าใน
ตรงไหม
ตรงด้วย บางทีก็ตรงไปทางขวาบ้างบางทีก็ตรงไปทางซ้ายบ้างแต่แก้ไข
สำคัญ
โอเค
ได้หมดแต่แก้ไข
เฮ้ย
ไกลเอาไกลไว้ก่อน
ได้หมดครับ ใช่ครับ
โค้ชเขาตลกนะผมว่า
พ่อเขารู้ดีไกลไว้ก่อนดัดให้ตรงได้ที่หลัง
โค้ชเขาดูตลกดีนะ
เออ
หรือ
ไม่พี่ผมมองว่าไอ้ทำให้ตรงอ่ะ มันทำง่ายอ่ะทำให้ไกลทำยากกว่า
เออใช่
เพราะเราหมด
โอเคอันนี้เชื่อต้องไกลก่อนอย่างแรกแล้วเดี๋ยวตรงเดี๋ยวค่อยมาดัดเอา
ใช่ใช่ ถูกต้องครับพี่
เพราะมัว
ถ้ามันไม่ไกลแล้วมันจะไม่ไกลแล้ว
เพราะมันมัวมาดัดให้ตรงเนี่ย
ใช่
อืม
มันจะไม่ไกลเพราะมันไม่ใช่เป็นธรรมชาติแต่ถ้าเมื่อไหร่
ครับ อืม
ไกลไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวมาดัดตรงเนี่ยเป็นไปได้อันนี้เห็นด้วย
ได้ นะครับ
ฟูจิอยากออกรอบมากกว่านี้ไหม อาทิตย์นึงได้ออกได้วันเดียวอยาก
<laughs> เรากว่านี้
อยากออกรอบมากกว่านี้ไหม
เอาแล้ว นี่
ในใจจริงอ่ะอยากออกไปเล่นอ่ะออกรอบก็คือออกไปเล่นสนุกสนานเนี่ยอยากไปกว่านั้นมากกว่านี้
ยาก อา
อยากไป
อันนี้พูดคุยฟูจิแล้วเดี๋ยวอาจจะถามโปรโนสักนิดนึงเพราะ
อ่า
ครับ
ถือว่าอยู่ท้ายๆแล้ว
ครับ
ความที่ต้องบอกว่าโปรโนเนี่ยอยู่กับวงการกอล์ฟเยาวชน ค่อนข้างนานแล้วแล้วก็ทำโรงเรียนด้วยใช่ไหม
ครับ ทำครับพี่
บวกกับเห็นในเรื่องของทัวร์นาเมนต์ที่มันตอนนี้มัน เกิดเยอะขึ้น
ครับ
เรามีความคิดเห็นยังไงกับทัวร์นาเมนต์ที่เกิดขึ้นแล้วพ่อแม่เขาจะมีวิธีการเลือกทัวร์นาเมนต์ยังไงในการแข่งขัน
อืมครับ ครับ
ว่าจะพัฒนาน้องได้จริงไหมถ้าไปตามเล่นทุกทัวร์นา
ครับ
อืม
เมนต์เนี่ยพี่ว่าค่าใช้จ่ายมัน
อืมครับพี่ ครับ
สูงพอสมควร
ครับ
แนะนำสักนิดนึงสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองที่ฟังอยู่
ครับ อันนี้คำถามดีครับพี่พาคือต้องเลือกก่อนว่าปลายทางของเราอะคือที่ไหนเราอยากไปอยู่ที่ไหนผมยกตัวอย่างฟูจิก่อนฟูจิเนี่ย เขาจะดูหนังใน Netflix เรื่อง The Short Game ครับ
นะ
The Short Game
The Short Game เคยดูไหมครับพี่พา ใน Netflix
นี่มันเกี่ยวเรื่องกอล์ฟหรือเปล่า
เกี่ยวไหมฟูจิบอกคุณ
ครับ
เออ
เขาดูตลอดระยะเวลาเกือบทุกวันเนาะเป็นระยะเวลาหลายเดือนมากสร้างแรงบันดาลใจให้เขาคือไอรายการเนี้ย US Kids เนี่ยเป็นคนถ่ายทำทั้งหมด
ครับ
ครับเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าเขาอยากจะไปจุดหมายอยู่ในแบบนั้นน่ะ
อืม
เป้าหมายของเขาเพราะฉะนั้นถ้าผู้ปกครองแต่ละบ้านเนี่ยเลือกปลายทางก่อนอยู่ที่ไหนแล้วเราก็ค่อยย้อนกลับมาดูว่าต้นทางที่เราจะ
อืม
ผลักดันลูกเราไปสู่ตรงนั้นน่ะมันเริ่มจากต้นไหนแล้วเราค่อยมาเลือกครับว่าอยากจะไปเล่นที่ไหนแล้วก็ เลือกเล่นในรายการที่จะส่งเสริมให้ลูกๆหลานๆเราน่ะไปอยู่ในปลายทางตรงนั้นครับพี่ทุกรายการดีหมดครับจริงๆครับ
อืม พูดง่ายว่า ก็ทุกการดีหมดแต่ว่าก็ต้องดูเป้าหมายหลักๆว่าสมมุติว่าถ้าเล่นอันนี้แล้วรายการนี้ต่อยอดให้เราไปถึง
ใช่ครับ ใช่ครับไปถึงที่ไหนใช่ครับ
ตรงไหน แล้วก็ดูเทียบเอา
ใช่ครับ
อันนี้มันก็สำคัญเพราะว่าถ้าไปเก็บเพราะต้องบอกว่าพ่อ
อืม
แม่บางคนก็มีมาพูดคุยเฮ้ย
ครับ
แล้วถ้าตามเก็บทุกรายการเนี่ยบางทีค่าใช้จ่ายมันสูงโปรแล้วโปรควรจะแนะนำยังไงดี
ครับ ครับ ครับ
เนี่ยในฐานะที่อย่างเงี้ยต้องถามโปรโนตเพราะ ในระดับเยาวชนเนี่ยก็ถือว่า
อืม
คอยดูแลทั้งทัวร์นาเมนต์ของตัวเองเองด้วยแล้วมี
ครับ
ลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะไปหมด
เดี๋ยวก่อนเราจะจากกันวันนี้นะครับต้องถามคำถามที่สำคัญอยู่สองคำถามถามแรกคือ
ครับ
ไปชนะอะไรมาที่ในต่างประเทศยังไม่ได้
เออลืมบอกเลย
อืม
คุยเลย
นี่
นี่
เนี่ย
พูดเกริ่นแต่ตอนแรกเนี่ย
เลย
ชนะที่ต่างประเทศด้วยรายการอะไรครับของ US Kids หรือเปล่าครับ
ครับ
ไปแข่งที่ไหน
ที่อเมริกาครับ
ละรัฐอะไร
NC North Carolina ครับ
โอ้นอร์ทแคโรไลนาสนามกอล์ฟย่างปีน
นี่ดูเสื้อเขาเห็นไหม
โอ้
ไฮเฮิร์ต
นี่ นี่
วันหลังต้องหมวกเลย พัดกรีนมันเร็วมากแล้วเราไปชนะเนี่ยมีเด็กมาแข่งเยอะไหม ในกลุ่ม 8 คน
เยอะครับ
กี่คนบอกคุณอาสิ
ประมาณ
105 คน
105 คน
เฮ้ย
105 คนเนี่ย qualify มาจากทั่วโลกนะ
คือนี่อะไรอย่าอาแล้วลุงแล้วกันนึกว่าแข่งกัน
<laughs>
6-7 คนที่ได้ที่หนึ่งมาเนี่ยเล่นร้อยโอเค
เออ
แล้วผม
อืม
ระหว่างทางนี้ผมขึ้นรูปให้ดูตลอดเลยนะครับแล้วก็ถ้วยรางวัลเนี่ย ภูมิใจไหมครับ
ไม่ธรรมดา
ครับ
มิน่ากลับมาได้รางวัลอื้อซ่าเลยไม่บอกจำนวน
อืม
คำถามที่สองคือแล้วไปแข่งเนี่ย
ครับ
ไปแข่งได้ยังไงเราต้องสะสมคะแนนจากเมืองไทยไปหรือยังไงครับ
ใช่ครับก็เล่นใน
ไม่ใช่อยู่ๆฉันอยากจะไปก็ไปเองอย่างน้องนี้
ครับเล่นใน US Kids Thailand Local Tour ครับแล้วก็ qualify ไปครับใช่ครับ
อ๋อสะสมคะแนน qualify ไปไม่ต้องฟังผลงานเพราะมีเป็นปึกเนี่ยในเมืองไทยเนี่ยหมู
อืม
ครับ
อืม
และสุดท้ายเนี่ยอยากทำอาชีพอะไรหมอก็ไม่เอาเลยแล้วอยากจะเป็นอะไรโตขึ้น
นักกอล์ฟ
น
อยากเป็นนักกอล์
อืม
ี่
ฟอาชีพไหม
ครับ
ถามสองครั้งว่าเมื่อกี้ถามไปแล้วด้วยนี่ถามอีกครั้งก็เพื่อ มั่นใจว่าเป็นนักกอล์ฟแน่นอนนักกอล์ฟอาชีพ
คือสิ่งที่ผมชอบมาคุยอย่างนี้นะ ไม่มีเด็ก8 ขวบ 7-8 ขวบที่บอกว่าอยากมาจะเล่นในพรีเมียร์ลีกเงี้ยเตะบอล
อืม
จะแข่งที่วิมเบิลดันแต่เพื่อกอล์ฟนะมันอีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคนจะมีเป้าหมายที่ชัดเจนเพราะฉะนั้นต้องทำอะไรบ้างก็บอกเอง
อืม
แรกที่สุดคืออะไรกิน ตัวใหญ่ๆ
<laughs>
นะและอย่างอื่นก็ไปคุยกันเองเนี่ยเรื่องเรียนพิเศษเรื่องอะไรนะแต่วันอยากให้ออกรอบอาทิตย์ละอยากให้ออกรอบจริงวันอาทิตย์ละ
เดี๋ยว อืม
ครับ
3-4 วัน 9 หลุมก็ยังดี
อืม
4 หลุมก็ยังดี
อืม
ถามพ่อดู มันจะเก่งใช่ไหมมันได้คิดได้ไปแก้ปัญหาอะไรต่างๆนะ
ครับมา
ไหนลุงพาถามหน่อยว่า
ครับ
คุณพ่อคุณแม่ใครดุกว่ากัน
คุณแม่
อุ้ย <chuckles>
อุ๊ยคุณแม่ดุกว่าเหรอครับโอ้คุณแม่ดุเดี๋ยวพอกลับไปเที่ยวนี้คุณแม่ไม่ดุแล้วแล้วให้เรียนน้อยลงดีไหมครับ ดีไหม
ครับ
ดี
<laughs>
ผมเปล่านะ โอเคสุดท้าย ฟูจิ กล้องตัวไหน ชี้ตัวนู้น นี่นะเราคุยนะเพราะว่ามีคุณครูแฟนคลับที่ตามติดตามผลงานของเราคุณปู่คุณย่าอากงทั้งหลายบอกช่วยเชียร์ผมหน่อยครับ นะเวลาผมไม่แข่งช่วยเชียร์ลองคุยครับว่าขอกำลังใจขอกำลังใจคุยเลยว่าช่วยเชียร์ผมหน่อยครับแล้วผมมี
เออ
Instagram Facebook ก็บอกไปเลยเดี๋ยวเราขึ้นให้ เชิญครับฟูจิ
ช่วยเชียร์ผมหน่อยครับ
โอเค
เออแล้วติดตามเรามี Instagram ด้วยใช่ไหม
มีไหม
มีไหม Instagram
มีฟูจิใช่ไหม
มีอินสตาแกรมผมขึ้นให้เลยนะ
จำได้ไหมครับ
อ่า
ผมขึ้นให้เลยนะครับแล้วฟูจิต้องลงภาพเยอะๆนะเพราะคนอยากจะเห็นนะบอกซะก่อนเนี่ย
เออเป็นซุปเปอร์สตาร์ละทีเนี้ย
อืม ตอนนี้นี่
แล้วก็มีรายได้เยอะนะไม่อยากจะพูดรวมดูนี้ถูกหลายตังค์ เป็นล้านหรือเปล่าไม่รู้นะครับเก่งมากคุณครูดูอยู่อย่าลืม
<laughs>
ชนะปุ๊บกระเป๋าโรงเรียนไม่ต้องเอาไปนักเรียนไม่ต้องไปถือถ้วยไปอย่างเดียว
<chuckles>
นี่ชามด้วยเสียงให้โรงเรียนโอเคไหมส่วนโปรครับสั้นๆนิดนึง
ครับมา ครับ ครับ
คืออยากให้พูดกับครอบครัวทางบ้านหรือหลานๆที่ครอบครัวที่ของทางบ้านที่อยากจะเล่นกอล์ฟหรือกำลังพัฒนากอล์ฟเนี่ยควรจะมีความคิดหรือว่าปรัชญายังไงสำหรับครอบครัว
ครับ ก็จริงๆก็พื้นฐานเนี่ยต้องเริ่มด้วยความสนุกก่อนครับผมก็ยังยืนยันแบบนั้นครับเล่นให้สนุกก่อนครับแล้วก็หาผู้เชี่ยวชาญในการช่วย train ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นผมว่า ครูสอนกอล์ฟหรือโปรกอล์ฟเมืองไทยบ้านเราเนี่ยความรู้เยอะพออยู่แล้วนะครับ
อืม
ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นนะครับจะได้
ครับ
ช่วยดูช่วยเกลาเด็กๆให้เขามีศักยภาพที่ดีขึ้นได้หมดเลยครับ
โอเค
อืม
ครับ
ครับ
แต่ถ้าไปทางภาคเหนือไปทางโปโนตก็น่าจะโอเคนะฮะ
อ่ะ เราจะเจอที่อัลพายได้ครับ
แล้ว
<laughs>
แต่ควรจะต้องแนะนำอย่างผมด้วยนะการบ้านน้อยลงเลิกเรียนเยอะขึ้น
<laughs> ครับ อ่า
โอ้
เรียนพิเศษไม่ต้องเรียนทำนองนี้
อันนี้ โรงเรียนเขาบอกพอแล้วอันนี้
อันนี้ตัวใครตัวมันนะ
<laughs>
เอางี้เด้อ
<laughs> ครับ
ไม่เก่งให้มาเตะทีหนึ่ง
อ่า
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 ขอโทษนะฮะ
ก็ถูกต้องถูกต้อง
ครับในอาทิตย์นี้เราก็
ครับ
ครับ
ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนสำหรับ Golf Star อาทิตย์นี้สุดยอดอีกคนหนึ่งครับถึงติดตามผลงานจากภาคเหนือ แล้วก็แข่งชนะมาแล้วไปต่างประเทศ น้องฟูจิครับ